สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตึกปลาครับ อยู่กับช่องคำตรงนะ วันนี้ผมจะมาตึกปลาครับ อันนี้คือพี่แอดนะ ตึกปลาครับ เอาวานวานวาน น้ำลึกมากเลย ว่าจะได้สักตัวไหมวันนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลย อยู่กับบ่าวแอดครับมื้อนี้ ได้บ่ ได้บ่ มาเด้อตึกปลาพี่น้องเอ้ย เห็นดิ เอาขึ้นอีก เห็นดิ
เฮ้ย ได้เสยตัวนึง
ได้เสยพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนน้อย มีปลาครับ มีปลา ปลาครับ ดู ปลาขาวกับปลาสลิด ปลาเนี่ย แล่นแล่นแล่น จานเซฟกำลังมาครับ จานเซฟ ได้ครับ ได้ละสามตัว ได้แล้วครับ สามตัววันนี้ นี่มุม นี่มุม
ลงแล้ว
อาจจะตายบ่เนี่ย
แช่น้ำ
มันไปเลี้ยนยังวะ มันนอนซื่อเนาะ
ว่าดี
ไปลง
ปลาอยู่ในมือนี่ละ
ได้ปลาอีกแล้วนะครับได้อีกแล้ว แม่ไข่วะแม่ไข่ เบิกส่งแม่ไข่ ปลาเสี่ยม นี่บ่แม่นปลานี่มาปลากา ฮะ ปลากา เป็นบ่วะ
เมียน
ปลากาละเอียดหน่อย
เห็นบ่
ปลากา
เอ๊ะไอ้หัวเนียงไอ้เหี้ยเอ้ย
มาได้มาได้พี่น้องมาได้
เก็บปลากันครับเก็บปลา ไปตึกปลาไอเซฟกับไอแอนครับ
มาหน่อยลงน้ำ
ไอเซฟครับไอเซฟ ไอเซฟโดยดาวจูม
งัวหน่อยตกน้ำ
ไปทางพุ่นไปทางพุ่น ทางพุ่นทางพุ่น ไม่อย่ามองเอาแต่มึงนี่วะว่ามึงนี่แหละ โอ้ยเก็บเงิน ที่ไอเซฟครับที่ไอเซฟ เซฟตึกป่าสเบิง เมื่อว่าพวกนี้บ่ได้นะ โอ้โห ฝ่ามือ
ตำสองนิ้ว
ไม่ว่ากูใหญ่มาก ลองดู
ปลานิลด้วย
โอ้โหปลานิลตัวบักไงเลย
กูได้ปลานิลด้วย
ปลาไม่ปลาจะแหวมน้ำตื่นห้องเสียสูง
แม่
ในปลานี่ตัวบักไงครับ
เมื่อบอกตีมันนั่นด้วย มันนั่นเฮาได้ยังว่าตีมัน
ในปลาสองตัว
เนาะขึ้นมา
เอาเลย ตัวนี้กูจอง
กุ้ง ได้กุ้งครับได้กุ้งว่าได้ปลาได้กุ้งโซ่โซ่โซ่ โอ้กุ้ง ได้กุ้งเสย
กาวกาวพี่น้อง
กุ้งกำกำ
แมงป่าแมงมันดิ่งอยู่เลยป่าอยู่ตรงกลางกุ้งละกูได้เปิดเที่ยว
ยังโดดออกมาหนึ่งนี่ รุดมือสินอกกูอ่ะ
รุดแมงได้กูเห็นหัวเป๋เนาะ
เนี่ย
เพราะตอนแรกกูมันไหมกูเลยเหยียบเอาแมง ปลาทองปลาทอง แล้วลากปลาตัวนั่นแหละ
สองตัว เอาพี่
มึงปลาปลาทองเลย
ปล่อยปลาท่อง
ปลาปลาทองเนี่ย
ปล่อย
มึงสิบ่ปล่อยแมงยังเพื่อสิลากกู
ปลาในด้วยนะ
ในท้องเลย พี่น้อง
กุ้งครับเด็กกุ้งโอ้ไอเซฟเด็กกุ้ง
ได้กุ้งครับพี่น้องได้กุ้งครับ
ไอเซฟเด็กกุ้งไอเซฟเด็กกุ้ง
กุ้งฟังกุ้ง
ไอ้อยากก็ได้ปลาท่องปลาท่อง
ปล่อยแม่งปล่อยด้วย แม่งว่าบ่หอด
ปลายัง
ป่าที่ว่าป่ายังล่ะ
มี
เรียบร้อยบ่ตั้งน้ำเลยจังวะ
ไอ้อยากดึกปลามาตายอย่างเสียงครับ
ไปอีก ไปอีกเอากุ้งอีกเอากุ้งอีกเอากุ้งอีก ปักแกบ่ไปให้กูมึงกินโอ้ยแม่งข้าตัวโม่
สับนี้ก็ครับไปขอเรียกตัดไปตอนปิ้งปลาดีกว่าครับโดนมากก็อยากตึกปลาก่อนครับ อันนะครับปิ้งปลาปิ้งปลาครับ กินเขาไว้น้ำกัน
ยิ้มเยี่ยม
กุ้งกุ้งกุ้ง ไปกุ้งครับอันนี้
ผมฝากติดกุ้งว่ามึงจะไม่ได้กินกูว่า
รีกินกุ้งรีกินกุ้งเจ้ากินกุ้ง
บักข้านะว่า
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งด้วยพี่น้องได้เลยกุ้งด้วยกุ้งด้วย
กินกุ้งกันครับกินกุ้งกินกุ้ง
เอาแอบก็บ่มีมัน
โอ้มันไม่มีมันหรอกว่าเอาไปที่เลย ที่อะไรเด้ยัง
นี่ส้ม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 
กุ้งครับกุ้งกินกุ้ง
หรือมันกินขี้แล้วแกเนาะ
แกะแกะแกะ
ครับพี่น้อง
หอด
เนี่ยดีเอากินเลยกินเลยกินเลยอันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
healthy ไว้ healthy
ตีเด็กอีกบุญละซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยหามแตก
เย้คือมีแต่ซ่า
กินเขาอยู่ทงครับกินเขาอยู่ทง
มันบ่เรียนตอนแรก
ปิ้งปลา ก็เด้อปิ้งปลาปิ้งปลา อันนี้ตัวมึงงี้
เออ
อยู่ให้อยู่หน้าเขาหรอกพ่อแม่พี่น้อง
ให้ป่า ยังพี่ยังไก่เลยแมงของแก
สุกไปว่ะแล้ว
มากินรถ มาพี่น้องกินข้าวกินข้าว
เอาไปนี่กูกินปลา
ตำหุ่งตำหุ่ง
ตำบาก
ไป เดี๋ยวเวลาปากไงหรอก
ปิ้งปลาปิ้งปลา
ไม่ดีจะลูกคอเลย
อย่าบินเลยลูกคอ
พี่ถ้าเลยตายปิ้งปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นไงปลานิ่นไง
ยาพี่น้องยา เด้
เร็วพี่น้องกินข้าวกินข้าว
น่าครับผม
ใครยังสุก
ซาซิมิ
ของข้าวของข้าว
ถ้าไข่หอยเหม็นมันยังกินดิบเลยคนไทย อันนี้บอกไม่มีกากเลยตัวอย่าง ไก่ของเราพี่น้องไก่ของเรา
ขอบคุณใส่วะ
วันของมันเก็บคือแมว
ในป่า
หมูหวานแมวในป่า มันจะนอนใหม่ในป่า มันในป่า หมูหวานในป่า
หมูยอในป่า มัน
ป่ามันป่าตาย ป่าร่วมมั้ย ป่าร่วม
จะปิดคลิป ปิดคลิปมาเจอกันEP หน้า
มึงบอกกูตอบมึง
แล้วพี่น้องกินข้าว
อย่าดูแมว โน่นป่าทุกมาก ได้ยินเบิ้งเดี๋ยว
ปลานิลจ้ะ
เดี๋ยวมันมีตำปลาแซ่บ ว่ามัน หิวขอครับแม่งอินตะไคร้
ปิดเออ stop stop stop
ไปฝากแม่นะครับอีพี่หนา พี่วินีว่าอะไรครับไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ลืมกดซับตะไคร้ด้วยครับผม